สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้กินหอยแครงค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้หอยแครงขนาด โอ้ย ก็ถือว่าใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มากับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปั้นเอามื้อนี้แบบแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง อ่ะ ฝีมือกระแตน้อยเฮ็ดเองอ่ะ
ผักก็ได้ผักสลัดกับผักกาดกรอบครับครับยอดต้นอ่อนทานตะวัน
หน่วยใหญ่เลย
เอามา อุ้ยน้ำจิ้มจิ้มก่อน อืม จิ้ม
โอ้ เอาแบบเต็มคำเลยค่ะ อืม เนื้อหอยแครงแบบฉ่ำๆเลย แซ่บ
ใส่กับน้ำจิ้ม
อืม
อืม
อืม หน่วยใหญ่นี่ก็ดีเนาะ มันแซ่บ <laughs> ว่าถ้าสิถามว่ากระแตน้อยเอามาแต่ไส อั่น อันนี้อ้ายเพิ่นเอามาเด้อค่ะพี่น้อง ก็ได้จาก จากพี่ชายขอบคุณเพิ่นหลายๆ
อืม
อู้ย
ฝนฝน
สิได้หอบแล้วพี่น้อง
อืม
อืม อืม ลมพัดซื่อๆบ่ ลมพัดมาแต่ต้นไม้บ่
มาแบบสายฝนตัว
อืมเป็นตาแห้งเด้
อืม
อืม ไปหอบกันพี่น้อง หลังคาก็ใช้งานมาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หัวเหลียวเบิ่งตั้งแต่ข้างหลังแหน่ <laughs> โอ้ย อืม เทิงกินเทิงหอบแล่น อืม อืม ลืมคาแต่ว่าฝนมา คาแต่หอบแล่น เมนูมื้อนี้ก็ขอบคุณอ้ายชายค่ะพี่น้อง <laughs> พี่ชายเพิ่นได้หอยแครงมาให้
อืม ลงก่อน
เอาลงเลย พู้น น้ำจิ้ม แล้วก็มีเทิงกากกรอบเทิงสลัด หน่วยใหญ่ใหญ่เนื้อมันกรุบกรุบดี อื้อหือ
เต็มปากเต็มคำเนี่ยนะ <laughs> หน่วยใหญ่
อือ
เออ
ก็เลยว่าใส่ส้อมง่ายกว่า
เนาะ
อืม
เขามาจิ้มน้ำจิ้มมันมัน
โอ้ มันซดน้ำเนาะ
อืมอืม
มันบ่นัวบ่
บ่นัว
อื้อ นัวคือกัน
มีรสชาติคือกันเนาะ
อื้อหือ อาบน้ำฝน คือจั่งมันอยากเหลื่อมเหลื่อมจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดบุ
เสียงมันหลายว่ะ
โอ้
อืมโอ้เถินน้ำ
ลืม อุปกรณ์ ถึกน้ำซ้ำ ลืมเบิ่ง โอ้ สิกินเบิดบ่เนี่ย
อืม โอ้
อืม
มักน้ำจิ้มแล้ว
ตัวหน่วยใหญ่ใหญ่เขาว่า มันเนื้อมันเต็มปากเต็มคำ
นั่น
แต่รสชาติมันสินัวนัวจักหน่อย
เข้มแล้วเนาะ
เราต้องเฮ็ดน้ำจิ้ม
อืม
สิ อั่น เปรี้ยวหวาน อืม ช่วงนี้ฝนตกดีคัก
ตกกับคู่มือแล้วยังมาแรง สองมือมือที่สามมันตก
ช่วงนี้ฝนดี หอยก็จะมีหลายแหน่จักหน่อย อือฮึ อ่า เหลียวหน้าเหลียวหลังเลย <laughs> อืม อืม เป็นจั่งใด จะเบิดบ่ <laughs> อืม
แซ่บหอยนี่แซ่บ
อืม อืม คือคักแต่พู้นน่ะ โอ้ย
อืม
คับคั่ง ใส่น้ำจิ้มหลายๆ
ฝนเศร้าเลย
อ๋อ อืม ถ้าบ่หุบเห็นบ่ <laughs> มาหาหม้อง หาหม้องนั่งได้แล้ว หุบแล่นซ้ำ อื้อหือ
เอาเสือบรรยากาศดู ฝนตกลิ่น ตกแห้งโพด
เอา มื้อนี้หอยแครงหน่วยใหญ่ๆเนื้อฉ่ำๆแบบเต็มๆคำ แซ่บค่ะพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน เพราะว่า เอ่อ หอยแครงมันจะออก อ่า เค็มๆแหน่จักหน่อย เราก็ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนำมากินกับ อ่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับ